สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ พี่โบดีครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ดีครับ ไก่อร่อยไหมพี่ครับ สุดยอดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ ไหนพี่มิว พี่มิวอะครับ พี่มิวอยู่บ้านครับ อุ้ย <laughs> ใครอยากเจอพี่มิวบ้างครับ
สวัสดีครับ
แฮแดมาแล้วครับพี่มิวมีแต่ทุกคนรอพี่
สวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลย
อยู่บ้านแหละครับเด็ก
ใช่สิครับ สวัสดีครับ ดูผมดิ
ผมก็ยุ่งอยู่เนี่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
แหว่ง นี้เราจะอ่านคอมเมนต์ทุกคนครับ ดูผมดิ เล็มเองอะ
หน้าม้าเหรอพี่
<laughs> ผมมันยาวก็เลยตัดแล้วมันแบบแหว่งๆ ดูดิ
เหมือนแบบตอนเด็กๆที่แบบ เขาชอบตัดหน้าม้ากันเองไหมแล้วก็ตัดเบี้ยว
แบบตัด ดู
วันนี้เราจะมา Q&A กันไหมครับพี่
นี่เราจะมาตอบคำถามทุกคนนะครับผม
จะพยายามตอบทุกคนดีกว่าพี่
หลังจากที่เราไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็อ่านคอมเมนต์ของทุกคนบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุบยิ้มบ้างก็ได้นะยายน้อง รักพี่มิวค่ะ
รักเหมือนกันครับผม
<laughs> เสียงพี่มิวแตกอีกแล้วลำโพงแตกใช่ไหม
ทำไมอ่ะมันแตกอ่ะ เสียงมันแตกอยู่ไหมอ่ะ แตกมั้ย
อืม เสียงสะท้อน FT พี่กัฟงับ วันนี้เราจะพยายามอ่านคอมเมนต์ให้ครบ
ใช่เราจะอ่านคอมเมนต์ ทานข้าวกันหรือยังคะทานแล้วค่ะ
ต้องต้อยังไงครับถึงจะอ่านคอมเมนต์ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้
ไม่แล้วเขาบอกเสียงไม่สะท้อนแล้ว พี่มิวกินข้าวยังกินแล้วครับ โอ้ วันนี้กินเร็วมากเลยกินไปตอน5 โมงกว่า กลัวตอนกลางคืนจะหิวจังเลย
หิวแน่พี่
เวลากินข้าวเร็วๆอ่ะชอบหิวอ่ะ แต่เราก็จะห้ามกินนะ
น้องกัฟตอนจับกบรู้สึกยังไงบ้างคะ จับกบเหรอครับ ก็ เหมือนกับ พี่มิวเคยจับไหมกบ
เคยจับตอนเรียนชีวะ
จับแบบ ตัวโดดๆเลยอะ
เคยแบบต้องน็อกขาหลังกบอะตอนเรียนชีวะ
ผมไม่เคยทำอย่างนั้นแต่เคยแค่ตอนผ่าเลยอะไม่เคยทำให้มันนอกอะ ตอนจับผมไปเรียนรู้มาที่ผมไปถ่ายรายการมา
เขาบอกว่าอะไร
ไอ้ตรง วิธีจับอะมันต้องบีบ
อ๋ อ คอนแทคเลื่อนแป๊บนึง โอ้
หลุดไหมนะ
คอนแทคเลื่อน อ๋ออ๋อ
เอา
เข้าแล้ว ยังไงต่อนะ โอ๊ย
มันเอา เลื่อนดีกว่าพี่
จะนั่งดีๆได้ ยังไงต่อ
มันต้องนี่ ตรงหลังกบอ่ะ มันจะมีเหมือนเป็นกระดูกข้างในมันอ่ะเหมือนเป็น
อืม
หูหิ้วอ่ะ
หูหิ้ว
ใช่มันจะเป็นแบบโค้งๆแข็งๆในตัวมันอ่ะ
อืม
เออเราก็บีบตรงนั้นแล้วก็หิ้วมันขึ้นมา
แล้วมันจับง่ายไหมข้างหลังอ่ะมันหาเจอเหรอ
เจอพี่คือแบบกดไปปุ๊บแล้วก็บีบเลยมันก็จะเป็นแบบแง่งๆอยู่เงี้ย
อืม
จับบีบมันก็ยกขึ้นมา
อันนั้นคือแบบ
รอติดตามครับอาทิตย์
เขาจับไปกินเหรอ
อะไรนะครับพี่
เขาจับไปกินเหรอ
ไม่พี่เหมือนจับ เอาไว้เรียนรู้มันเป็นแบบ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
อีกแล้ว
จับเฉยๆเลยนะ
ใช่
นึกว่าแบบจับไปกิน
ปลา ช่อนน่ะจับยากกว่า แบบพอจับปุ๊บมันจะตัวมันจะลื่นๆแล้วก็จะเลื้อยหนีได้
อืม แล้วทำไมเขาไม่ใช้แหจับอ่ะ
อ้าวเราก็ต้อง วิถีชาวบ้านไงพี่
หรอ แต่ชาวบ้านเขาก็ใช้แหจับนะปกติ
เรามาเรียนรู้ไง
อ๋อเดี๋ยวรู้แล้ว
อยากให้มีแฟนมีตอีกจัง มีครับแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
ใช่ต้องรอดู ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเมื่อไหร่ครับผม
อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะตอนนี้เบื่อมากเลย
เล่นเกมครับ
ถ้าถามผมกับพี่มิวก็คง เล่นเกมครับ ถ้าให้พี่มิวจับกล้าจับไหม
กล้าครับ ต้องให้น้องช่วยครับ
ผมก็ต้องให้น้องเขาช่วยเหมือนกัน
น้องตัวเล็กๆกันนะ
น้อง ใช่น่ารักมากแบบ จับไม่กลัวเลย ที่ผมเคยถ่ายลงสตอรี่ไปอ่ะที่น้องเขา ไปจับลูกเจี๊ยบมาแล้วมาวางบนหัว
ที่เราเอารูปให้ดูใช่ไหม
นั่นแหละพี่
คนเรามันต้องจับกบนะครับ
เคยได้
เราอยู่ๆเราต้องไปจับกบนะครับ
หกล้มจับกบอะไรอย่างเงี้ยหน้าขมำ กับสายตาสั้นไหมไม่สั้นครับปกติครับ
เนี่ยเขาบอกว่าไม่สนใจพวกเราเลยเรามาอ่านคอมเมนต์กันต่อดีกว่า
ความรักก็เหมือนโควิดยังไม่ทันติดแต่ทำเราคิดไปเอง สายตาไม่สั้นคือโชคดีมากใช่ครับ มีแต่คนบอกครับ แต่ว่าแต่ก่อน ผมอยากแบบใส่แว่นนะ ผมรู้สึกตอนเด็กรู้สึกว่าใส่แว่นแล้วเท่
เออจริงๆมีเหมือนกันตอนเด็กคิดว่าใส่แว่นแล้วเท่เลยไปตัดแว่น
เป็นไงพี่
ก็สั้นยาวถึงตอนนี้ ไม่น่าตัดตอน
ดีนะ ผมไม่ได้ไปตัด
เออทำไมแบบ เวลาเพื่อนใส่แว่นมันเท่จังวะอะไร ไปเลยตอนป.5 หาเรื่อง
เรียบร้อย
ไปตัด ตอนนั้นสั้นกว่าแค่นี้
1,000
สั้น25เอง
ตอนเนี้ยพี่
1,000
<laughs>
25ในวันนั้นเป็น1,000ในวันนี้
ได้ใส่สมใจเลยครับ
พอโตก็ไม่อยากใส่คอนแทคแทน
เราต้องอ่านคอมเมนต์ด้วย
แต่เวลา ใส่แว่นแล้วมันนี่นะเหมือนแบบออกกำลังกายยาก
คน แว่นมันจะหลุดใช่ไหม
เวลาเหงื่อออกอ่ะ เขาบอก ROV ทักอ่ะ
ROV ทัก
คนนี้ปะเนี่ยที่พี่เล่นด้วยอ่ะใช่คนนี้ปะ
มินเลนพี่คนเนี้ย
คนนี้เนี่ยเอามิดเล่นเหรอ
คนนี้แหละ
เล่นเมื่อไหร่ครับบอกด้วยนะครับ
<laughs>
มาแบกพี่ด้วยนะครับ อยู่คนละที่เหรอคะใช่ค่ะอยู่บ้านของแต่ละคนค่ะ เห็นไหมค่าผนังไม่เห็นจะเหมือนกันเลย ดู
เดี๋ยววันนี้จะมีเสียงรถซิ่งอีกไหมครับเนี่ย
รถซิ่งอาจจะคำว่ารถซิ่ง มันไม่ค่อยสว่างเลย
พี่มิวอยากทำเลสิกไหมคะ
เอ้ยอยากทำครับผมแต่ทำไมยังไม่ได้ทำก็ไม่รู้เหมือนกัน หาเวลาไปอยู่ครับ
อยากอยู่ในทีมเกมด้วยกันจังเลย
ตอนนี้ต้องรีบขึ้นคอนไงมันจะรีแรงแล้วเนี่ย2 วัน
ไอคนเล่น carry มันทรงจะเบี้ยวพี่วันเนี้ย
ไม่เป็นไรแล้วก็4 คนพอ
มันจะไม่ปุ๊บปั๊บเหมือนคราวที่แล้วไง
ทำไมต้องเบี้ยวด้วยอ่ะไปตามมาให้หน่อยดิ เดี๋ยวพี่เอาเพื่อนพี่มาเล่นแล้วกัน ถ้าไม่ครบนะถ้าไม่ครบ
ตายไป
แต่ถ้าตามได้ตาม เอาแบบเร็วๆ คุณทุกคนคราวที่แล้วคือเล่นแบบประมาณไม่เกิน12 นาทีตาหนึ่งชนะตลอดเลย ตีคุณภาพครับ ตีคุณภาพจบไวมาก มีคนบอกว่าตกคอนแล้วค่ะยังไม่คอนเลยผมยังไม่คอนเลยเนี่ย ไม่คอนสักที เร่งช้าไปหน่อย เมื่อไหร่พี่สองคนจะมาเมืองจีนต้องรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนครับ ตอนนี้ที่จีนอาจจะไม่ให้ไทยเข้านะตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่เราไม่อยากไป
ตอนนั้นเราเลื่อนเพราะที่จีนสถานการณ์ไม่ดี แต่กลายว่าตอนนี้เราไปไม่ได้คนที่ไทยไม่โอเค
เออ ไทยสถานการณ์ไม่ดีเราอาจจะไปไหนไม่ได้ เหมือนหลายประเทศโดนตัดวีซ่าหมดแล้วนี่ใช่ไหม ของไทย ที่กทมเป็นไงครับคะ
พี่ครับ กทมเหรอครับ
โอ้ วันนี้พี่ไปบริจาคใช่ไหม ที่โรงพยาบาลรามารถโล่งมาก
เนี่ย
รถโล่งแบบโล่งเลยอะ
ใช่
เหมือนแบบเหมือนเวลาเราไปงานใช่ไหมเวลาไปถ่ายงานตอนตี 5รถโล่งแบบนั้นเลย
อืม
แต่ตอนนี้คือ4 โมงอะ
ใช่
แบบทำทุกอย่างเสร็จเร็วมากประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเสร็จหมดแล้ว
อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
อยากครับผมแต่ว่าไม่อยากให้มีแบบมีโรคครับผม
<laughs> อยากให้สถานการณ์เป็นแบบนี้
อยากให้แบบสถานการณ์ดีแล้วก็รถไม่ติดครับ ผมแบบแต่พอไม่มีรถนะทำอะไรเร็วมาก
จริงครับพี่เอาจริงๆอ่ะ แบบ ทุกที่ในกรุงเทพอะมันไม่ได้ไกลกันเลยนะผมว่า
ถ้าแต่รถมันติดใช่ไหม
ใช่
นี่เขาบอกว่าหนูอยู่เซี่ยงไฮ้ค่ะถ้ามาจีนหนูเป็นล่ามให้ฟรีเลย สอนพวกเราพูดภาษาจีนหนะครับ
หนีห่าว
นี่ฮะนี่ฮะ
อู้คนดู40,000
40,000แล้วทุกคน
<laughs> กับร้องเพลงรักเธอ24ชั่วโมงให้พี่มิวฟังหน่อย
ไหนลองให้ฟังหน่อย
รักเธอคนนี้24ชั่วโมง
ไม่ได้ติด
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง
ยังไง
I love you ไม่ว่าจะเงี้ย
มันร้อนอย่างนี้ ต่างชาติบอกว่า I pretended to understand
<laughs> พี่มิวอะไรติดค้าง
เอาออกไปแล้วทิชชู่
พี่กัฟพี่มิวเห็นเม้นหนูไหมคะ เห็นครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน อยู่บ้านเบื่อไหมครับ
แล้วทุกคนอยู่บ้านมี activity อะไรบ้าง
ใช่ครับ ที่ไม่ใช่เล่นเกมครับ
อ่านหนังสืออย่างเงี้ย ผมโคตรเหมือนหนูแทะเลยนะตอน
พี่มิวร้องเพลงรักให้ยายน้องฟังหน่อย
เพลงรักเพลงอะไรอะ ต้องร้องเพลง
ลืมตา <laughs> ในเช้าวันนี้
เช้าวันนี้
เมื่อไหร่จะมีอีเวนต์คิดถึงอยากไปหามากๆค่ะ พวกเราก็อยากไปอีเวนต์อยากเจอทุกคนเหมือนกันครับ
ทุกคนครับ ห้างยังไม่เปิดเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
เขาเลื่อนอ่ะเขาเลื่อนไปสิ้นเดือนเมษาแล้วเปล่าอ่ะเรื่องเปิดห้างอ่ะ
นั่นดีครับ
เออต้องรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะเราก็อยากเจอทุกคน
นี่ พี่คนนี้ดูธารไทป์ย้อนหลังค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ
เฮ้ย hello เพื่อนผมพี่ hello
ฮัลโหลเหรอ
โลมิ่งอ่ะโลมิ่งคนเนี้ยโลมิ่ง
วันนี้ว่างใช่ไหมครับ
<laughs>
แบกพี่นะครับพี่เล่น offlane เองครับ
แต่ทักมาเป็นฝรั่งแล้วนะ hello
พี่คือคนที่เล่นโอเมนเองครับ โหแต่โอเมนเจอมาหลอกสู้ไม่ได้เลย
โดนกดยับเลยครับพี่
เออตานั้นที่เจออิชาสู้ไม่ได้เลยเจอกระต่ายตก
อืม
แพ้เลยตอนนั้นไม่ใช่ปะ เรามีแพ้ปะ
ไม่แพ้วันนั้นเราชนะรัวพี่
วันนั้นเล่นกับใครวะวันนั้นมีตาหนึ่งเล่นกับอิชาแล้วแพ้ ดูย้อนหลังจะครบ99รอบแล้วโหขอบคุณมากเลยนะครับ เอาให้ถึง100เลยครับ
อืมโหสุดๆเลยครับพี่ชาย
อันนี้คือประชดใช่ไหมครับ
เพื่อนผมเพื่อนผม
ประชดใช่ไหม วันนี้แบกพี่ด้วยนะครับ
อืม
มีคนบอกว่าหนูก็เล่นโอเมนโอเมนเล่นง่ายเนอะ
อืม